สวัสดีค่ะ เซลล์ส้มสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย วันนี้นะคะ ส้มก็จะมารีวิวรถ Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ไมล์น้อยจริงๆนะคะ ไปชมรีวิวของส้มได้เลยค่ะ ภายนอกของเจ้าคันนี้เลยนะคะ กับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้นะคะ สีนะคะเป็นสี limited เลยนะคะ สีน้ำเงินเดิมๆบางสนิทสวยมากเลยคันนี้ มาชมในส่วนของไฟหน้านะคะ โคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สภาพสวยมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมตัดกับโลโก้ Honda นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็ก Honda เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานแม็กสีดำนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางใหม่สี่เส้นเลยค่ะ คุณลูกค้าเราเปลี่ยนให้ใหม่มูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าออกแบบมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าเป็นไฟเล็กๆสวยมากเลยค่ะ ฟิล์มนะคะเราติดให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกซูเปอร์วีดูปองนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายสวยใสใหม่ดูดีนะคะ มาพร้อมกับแบรนด์ City ตรงรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ สปอยเลอร์ด้านท้ายนะคะ แต่งมาสวยงามมากๆเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้นะคะ มาต่อกันที่ภายในกันเลยนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะ ส้มเข้ามานะคะ โหสวยมากเลยจริงๆกับเจ้า Honda City คันนี้นะคะ อ่า เริ่มจากกุญแจเลยค่ะ คุณลูกค้า กุญแจนะ เป็นกุญแจ Keyless Push Start นะคะ ตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย Power Multi Function นะคะ มีปุ่มรับสายวางสายได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ จากพวงมาลัยกันเลย แล้วก็มาต่อกันในส่วนที่ ไมล์ ไมล์นะคะ ลูกค้าไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นค่ะ ลูกค้าไมล์น้อยกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้นะ มีจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็แอร์ปรับดิจิตอลนะคะ โอ้โห ฟังก์ชันนี้จัดเต็มมากเลยนะคะ กับตัวท็อปเนาะคันนี้เนาะ แล้วก็ เกียร์นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ อ่า มาชมต่อในส่วนของเบาะกันเลยนะคะ เบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับตะเข็บด้ายสีดำลงตัวกันมากเลยนะคะ สวยจริงๆบอกเลยคันนี้นะคะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการแกะขยับหรืองัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังมีครบนะคะลูกค้ารวมไปถึงยางกันกระแทกนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวเจ้าคันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ ส้มก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็จะมี Facebook YouTube แล้วก็ ไลน์ นะคะ หรือจะติดต่อหาเซลล์ส้มโดยตรงนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า สอง ห้า ห้า นะคะ ที่นี่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันสามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันสามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย